เออเราต้องเป็นผู้ให้บ้างนะ มือที่ให้อยู่สูงกับมือที่รับเสมอ ถ้าเรียกกันก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ อินฟลูเอนเซอร์
Beauty blogger
ก็คือคือมันมันเรียกได้หลายแบบอะ reviewer beauty blogger TikToker YouTuber อะไรมันเรียกได้เยอะมากแต่ว่าโดยรวมเราว่าเรามองเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ครับเหมือนแบบถ้าแปลตรงตัวเลยคือผู้ที่มีอิทธิพลทางด้านโซเชียลมีเดียเมื่อก่อนก็คือไม่สามารถที่จะเดินได้เลยแขนขาอ่อนแรงครับขาเรามันมันอ่อนแรงมากมันบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยของเราโชคดีที่เป็นตั้งแต่แค่เข่าลงไปที่บ้านก็รู้เลยว่าแบบเอ้ยเป็นแน่นอนตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยออกมาจากท้องก็คือรู้มันมันแสดงให้เห็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะพ่อแม่แยกทางตั้งแต่ฝานยังอยู่ในท้องอีก
อืม โอ้
ใช่แล้วแล้วหลังจากนั้นแม่ก็เรียกว่าอะไรอะป่วย ตั้งแต่ประประถมถึงมัธยมเรารู้สึกว่าเราด้อยด้อยกว่าคนอื่นทั้งในเรื่องของโอเคร่างกายแล้วหนึ่งฐานะด้วยอะไรเงี้ยเหมือนจำได้เลยตอนประถมเพื่อนๆซื้อกล่องดินสอมาแบบสวยมากเลยแต่พอเราไปขอที่บ้านที่บ้านก็บอกว่าเฮ้ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะเออเอาเอาเงินไปกินดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเอาเงินไปกินดีกว่าอะไรเงี้ยเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันตั้งมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วพอโตมาตอนมัธยมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอย่างโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยครับกว่าจะได้แต่ละเครื่องอะ
อืม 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 อืม
ใช่คือแบบตอนมัธยมคือโอ้เพื่อนเพื่อนใช้ iPhone กันหมดอันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้าพูดตามความรู้สึกนะเอานะเพื่อนเพื่อนใช้
อืม
iPhone กันหมดเลยแต่ว่าเราคือแบบ Android กล้องแบบเปิดมาทีนึงก็คือมัวไปหมดอะไรเงี้ยณตอนนั้นคือคิดอย่างนั้นคือแบบทำไมเราไม่สามารถที่จะซื้อได้เหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนั้นก็คือคิดอย่างนั้นฟาอันต้องบอกว่าฟาอันโตมากับทีวีกับโทรทัศน์แล้วก็โตมากับพวก
อ่า
YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เพราะว่าคืออย่างภาษาไทยอ่ะเราอยู่ตามบ้านตามชนบทบ้านเราอะไรเงี้ยที่บ้านก็คือไม่ได้ปลูกฝังให้พูดภาษาไทยอยู่แล้วที่พูดได้ชัดในระดับหนึ่งณทุกวันนี้ก็ได้มาจากละครได้มาจากพวกสื่อที่เราเสพมันซึมซับมา
อืม
ใช่แล้วก็เรารู้สึกว่าอืมณตอนนั้นก็คือเรียนอยู่ที่เอ่อดารุฮุดาวิทยาใช่ไหมครับก็คือที่ยะลาทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนอยู่ตรงเนี้ยเราไม่เติบโตเราไม่พัฒนาไม่อะไรจนจนได้มีโอกาสไปได้รับทุนฮะไปเรียนที่กรุงเทพโรงเรียนศา
ที่เป็นแบบ
ศาสนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนสอนศาสนาเป็นโรงเรียนแบบศาสนูปถัมภ์อะที่แถวศรีนครินทร์
อืมอืม
ใช่ก็ได้ไปเรียนปีหนึ่งฮะก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากใช่ว่าแบบเฮ้ยคือเราได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นเมื่อก่อนจากที่ mindset เรารู้สึกว่าตรงนี้ที่บ้านเราอ่ะมันไม่น่าอยู่อ่ะเราไปอยู่ที่ในเมืองดีกว่าแต่พอได้ไปอยู่ในเมืองจริงๆแล้ว
ยิงยิงเยอะยิงเยอะ
ย้ายกลับมาเรียนที่ที่ที่บ้านอีกรอบนึงมันแบบมันเหนื่อยมันเครียดบวกกับคนอะอะไรด้วยคือต่างที่คนก็ต่างรูปแบบเราก็ต้องปรับตัวให้ได้อะไรเงี้ยพอกลับมาเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนณตอนนั้นนะครับอยากเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออกว่าที่เราจะผ่านมาได้ตรงจุดจุดนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็อยากให้อยากให้คนหลายๆคนมีความกล้าจริงๆฟ้ามองว่าทุกคนที่แบบ
เป้าหมายคือ
ที่กำลังเครียดหรือกำลังเศร้าอ่ะถ้าเขามี mindset ที่แบบถูกต้องต่อตัวเองอะไรเงี้ยฟ้านมองว่าเขาก็สามารถที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้ณตอนนั้นคือคิดอย่างนั้นณตอนนั้นก็คือมีครูเงาะตอนนั้นอ่ะตอนที่เครียดมากๆครับไปเปิดดูอ่ะพอเจอใครอ่ะเหมือนเรารู้สึกว่า พอเราดูปุ๊บใครที่สามารถช่วยเหลือเราได้เราก็จะจับหมายถึงว่ายึดกับคนนั้นไปเลยอะไรเงี้ย ก็ตอนนั้นไปเจอครูเงาะพอดีเราเล่นๆดูก็ต้องไปเจอคลิปเขาอะไรเงี้ยพอเราฟังฟังเอ้าพอเราเอามาปรับใช้จริงๆแล้วเออมันสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เหมือนเมื่อก่อนจากที่คนไม่ค่อยกล้าเข้าหาเราโดยที่เพราะว่าเราอะคิดว่าตัวเราคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลเขาเรียกว่าอะไรทุกคนต้องให้เราแต่พอได้ฟังคลิปของเหล่านี้ครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องเป็นผู้ให้บ้างนะมือที่ให้อยู่สูงกับมือที่รับเสมออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้กลับมา